สวัสดีครับคุณผู้ชม คนไทยหัวใจไม่ท้อวันนี้พาคุณผู้ชมมาที่ชุมชนบางกะเจ้าในเขตจังหวัดสมุทรปราการ เพื่อมาพบกับสุภาพสตรีท่านหนึ่ง คือคุณนภาพรคงมั่นหรือคุณนุชครับ เธอคือผู้ที่ต้องการเห็นบ้านเกิดยังคงวิถีที่ดีงาม และสร้างคุณค่าต่อยอดให้กับคนในพื้นที่ครับ ส่วนเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนั้นตามผมมาครับ
มันชื่อมะแว้งนก ตาน้ำหนึ่ง
มะแว้งนก
มะแว้งนกกินไม่ได้นะ เนี่ย ปอทะเลกับโพทะเล มันคล้ายกันก็จริงแต่มันไม่เหมือนกัน นี่ถ้าใบแบบเนี้ยมันจะเป็นหัวใจสวยๆแบบนี้เรียกว่าปอทะเล เอ้ยไม่ใช่โพทะเล อันนี้มันจะป้านๆกว่า อืม แล้วฤดูร้อนเราก็มาเขย่าไข่มดแดงสิ
เฮ้ยตรงเนี้ยขยับได้เยอะเลยเจอรังใหญ่ด้วยนะ
ไม่มี อ้าวสวัสดีครับพี่นุชครับโอ้สวัสดีครับ
อ่ะ สวัสดีค่ะ
โหนี่กำลังเดินชมธรรมชาติกันอยู่เหรอครับ
อ่ะนั่นไง ใช่ค่ะนี่คุณเจอรี่
ครับ
สวัสดีค่ะครับ สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ
อันนี้แฟนนุชค่ะ
สวัสดีครับ
พ่อบอล
โอ้คุณพ่อบอลสวัสดีครับโอ้โหนี่กำลังเขาเรียกทำอะไรกันอยู่เนี่ยฮะ
ภารกิจประจำวันก็กลางคืนเขาจะนับหิ่งห้อยวันนี้ วันนี้ตอนกลางวันก็เลยสำรวจธรรมชาติกันนิดนึง
ครับ
อือหือ
อืมแหมพาลูกเรียนรู้พร้อมกับคุณพ่อคุณแม่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ บ้านเรียนก็ต้องหาอะไรเรียนกันทุกวันนี้แหละค่ะ
บ้านเรียนบ้านเรียนคืออะไรฮะ
ก็โฮมสคูลอะค่ะ คือการเรียนแบบ
อ๋อ
ด้วยชีวิถีธรรมชาติ เราเรียนหลักสูตรวิถีธรรมชาติ เราก็เลยต้องมาเรียนรู้กันแบบนี้ค่ะ
โหอยากรู้นะครับว่าหลักสูตรของวิถีธรรมชาติหรือโฮมสคูลเป็นยังไงฮะ
อ๋อ ทางนี้คุยยาว <laughs> เรื่องเรื่องมันยาวค่ะ
เอาเลยฮะ
เอ่อ
งั้นหามุมคุยสักหน่อยดีไหมครับ
อ่าได้ได้ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวพ่อกับลูกก็ไป
ได้เลยครับผม
เรียนรู้กันต่อแล้วกันเดี๋ยวแม่จะ
โอเค
ครับ
ไปคุยกับคุณเจอรี่
อ่าครับไปทางไหนดีครับนี่ไหมฮะ
อ่าค่ะได้ค่ะ
คุณนุชคุณนุชเป็นคนบางกะเจ้าโดยกำเนิดเลยป่ะครับ
ใช่ค่ะนุชเกิดบางกะเจ้านี่แหละก็คือนุชเกิดตำบลบางน้ำผึ้งคือเกิดริมแม่น้ำเลยแล้วก็ไปโตบางกบัวเพราะว่าที่บ้านย้ายไปแล้วตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่บางยอค่ะสามคนพ่อแม่ลูก
ครับ อืม อืม สามบางนี่อยู่แถบนี้หมดเลยฮะ
อยู่มาแล้วใช่
ครับอืม
ก็นุชก็เกิดในนี้แล้วก็ข้ามไปเรียน ในกรุงเทพมาแล้วทำงานก็ทำงานในกรุงเทพมาแล้วแต่พอพอมีลูกแล้วเรารู้สึกแล้วเราอยากกลับมาอยู่ตรงเนี้ยอยากสอนวิถีเดิมๆที่เราเคยอยู่ตอนเด็กๆอ่ะให้อยากให้ลูกอยู่กับธรรมชาติมากกว่า
ครับ อืม อืม ครับ ครับอย่างที่สอนลูกหรือการให้ลูกเรียนรู้แบบนี้เขาเรียกโฮมสคูลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะโฮมสคูลก็เป็นวิถีบ้านเรียนวิถีที่เราออกแบบเอง
ครับ
อือหือ
อืมยากง่ายยังไงอยากรู้เหมือนกันฮะ
อืมก็ไม่ยากนะคะจริงๆสมัยนี้มัน
มัน
มีให้เลือกหลายอย่างว่าเราจะไปจดทะเบียนแบบไหน
ครับ
แต่ของนุชเนี่ยนุชเลือกจดทะเบียนกับศูนย์การเรียนพาลูกไปจดทะเบียนกับศูนย์การเรียนวิถี
ครับ
ชีวิตธรรมชาติที่ภูเก็ต
อืม
คือเราอยากให้เขาศึกษาเรียนรู้เรื่องธรรมชาติของบางกะเจ้าให้เขาเข้าใจธรรมชาติของที่นี่เขาก็จะอยู่ที่นี่ได้อย่างยั่งยืนแล้วก็ช่วยคนอื่นด้วยอือหือ
อืม อืม อืมโหนี่มาตอนนี้เขากี่ขวบแล้วนะครับ
สิบขวบแล้วค่ะ
ก็พูดง่ายๆสิบขวบชีวิตเขานี่เราสอนเองทั้งหมดเลย
ก็เราเรียกว่าเราไม่เรียกว่าเราสอนเองเราเรียกว่าเราพาเขาเรียนรู้ร่วมกันอือหือ
ครับ ครับอืมโหเหนื่อยไหมฮะ
ไม่เหนื่อยนะคะ
แม่
ก็คือเหมือนกับว่ามีเขาอยู่ในชีวิตประจำวันจากเดิมมีกันสองคนพ่อพ่อแม่
อืม
ก็เพิ่มลูกเข้ามาก็ใช้ชีวิตร่วมกันในแต่ละวันเท่านั้นเอง
เออ ทำไมคุณนุชกับแฟนไม่อยากให้ลูกเข้าเรียนในระบบเหมือนเด็กคนอื่นๆนะครับ
ตอนนั้นลูกต้องเข้าอนุบาลใช่ไหมคะเขาต้องเข้าเตรียมอนุบาลเรามีความรู้สึกว่าเราไม่อยากให้ลูกเข้าเรียนเร็วไงเขาให้เข้าตั้งสามขวบหนูก็เลยศึกษา
ครับ อืม อืม
ทุกแนวเลยค่ะสุดท้ายเราก็เลยคิดว่าอ๋อ พ่อจบ ปริญญาแม่ก็จบปริญญา
ครับ
คนละสาขาแล้วสอนกันเองก็ได้อือฮึ
ครับ อืม
อือฮึ
แล้วอาชีพอะครับคุณนุชทำอาชีพอะไรครับในการหารายได้เลี้ยงดูตัวเองทุกวันนี้ครับ
เราก็ยังทำอาชีพขายสินค้าพรีเมียมให้องค์กรต่างๆเนี้ยค่ะแล้วเราก็เอาไอ้วิชานั้นแหละค่ะเอามาใช้ทำกิจกรรมพาเด็กๆย้อมผ้าเอาสีจากธรรมชาติมาย้อมกลายเป็นกิจกรรม
ครับ อืม
ที่ชวนเด็กมาเล่นกับลูกเรา
ครับ
ทำไปทำมาย้อมไปย้อมมาเราก็ไปได้ที่ที่ในตลาดน้ำโดยบังเอิญอาทำลูกจากลอยแก้วเราก็ไปขายลูกจากลอยแก้วอยู่พักนึงทำไปทำมาปุ๊บตอนนี้เปลี่ยนไปขายผ้ามัดย้อมสีลูกจากแทน
ครับ อืม
อ่าฮะมันมีเรื่องราวมันก็ค่อยๆ พาเรามาตามเส้นทาง
เราไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ว่าจะเป็นอะไรแต่มันค่อยๆเป็นไปตามธรรมชาติ
มันค่อยๆ ใช่
แต่เราไปเก็บไม้สังกะสาให้แม่ดีกว่า
จำได้เปล่าว่าพิลังคาสาเนี่ย มันมีประโยชน์อะไรมั่ง มันมีสารฆ่าเชื้ออีโคไลเป็นเชื้อที่ทำให้เกิดโรคท้องร่วงฉะนั้น พอมาฆ่าเชื้ออีโคไลได้มันก็ช่วยเรื่องท้องร่วงได้ใช่ป่ะ
แต่มันไม่ทำให้ แต่ไม่ทำให้ท้องผูกนะ
ไม่ทำให้อะไร
คุณนุชครับการสอนลูกแบบโฮมสคูลครับถ้าเทียบกับครอบครัวอื่นที่พ่อแม่ไปส่งลูกไปโรงเรียนเสร็จแล้วมีเวลาไปทำงานแต่คุณนุชกับสามีจะต้องมีลูกอยู่ตลอดเวลาในการทำงานมันเป็นปัญหาหรืออุปสรรคไหมฮะ
ไม่เป็นอะค่ะนุชก็เอาลูกมาทำงานด้วยเลย อ่าเราก็ จริงๆอ่ะนุชมองว่าการทำงานอ่ะมันสอนอะไรหลายอย่างมากเลยนุชอะไม่ว่าจะเข้าอบรมอะไร
ครับ
หลักสูตรกี่หลักสูตรที่เขาให้เราไปอบรมการตลาด product อะไรทั้งหนังหนีบลูกไปด้วยค่ะเขาเริ่มตั้งแต่สี่ห้าขวบนั่งเฉยๆแล้วเขาก็ฟังเด็กอะค่ะหูเขาจะใหญ่
อ่าครับ
ไม่ต้องสอนเลย
อืม ครับ
ทุกวันนี้เขาสามารถดีเบตกับแม่ได้แล้วนะอ๋อแม่ต้องทำอย่างนั้นสิแม่ต้องทำอย่างนี้สิ
อืม เป็นเลขาส่วนตัวด้วย
เป็นเลขาส่วนตัว
<laughs> พ่อแม่ต้องขยับตัวในการพาลูกไปเรียนรู้แต่ถ้าเกิดพ่อแม่ไม่ขยับนี่อาจจะมีผลเสียก็ได้แต่อย่างนี้คือได้ประโยชน์
ใช่ ใช่ อืมฮึใช่ก็คือสมัยก่อนโฮมสคูลมันมีมาตั้งแต่โบราณแล้วพ่อแม่เล่นดนตรีไทยลูกก็เล่นดนตรีไทยเป็นพ่อแม่เย็บผ้าลูกก็เย็บผ้าเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแรกๆใครๆก็ไม่เข้าใจพ่อแม่ก็ไม่เข้าใจแต่ว่าเราต้องเราต้องใช้เวลานะคะตอนนี้ตอนนี้ลูกสิบขวบทุกคนเริ่มเห็นภาพ
อืมครับ ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
แต่ตอนแรกที่จะเข้ามาเนี่ยทุกคนไม่เห็นภาพไงลูกจะอ่านหนังสือได้ไหมลูกจะเขียนได้ไหมเราก็ฟังเอ่อไม่ว่าจะหมอประเสริฐหรือนักจิตวิทยาทั้งหลายแหละที่เขาบอกมาก็บอกว่าให้อ่านหนังสือให้ลูกฟังทุกวันเป็นหน้าที่เดียวที่เราต้องทำพาเขาทำกิจกรรมแล้วอ่านหนังสือให้เขาฟังทุกวันแล้วเขาจะอ่านหนังสือได้เองตอนแรกมันจะจริงเหรอเราก็แป้วๆนะเจ็ดขวบแล้วเฮ้ยเจ็ดขวบปุ๊บมาเองเลยครับภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ได้
อ่า ครับ อืม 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 อ้อ
อืม
เห็นว่าอาชีพที่ทำตอนนี้ก็คือทำ ผ้าย้อมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเรา
เขาเรียกอะไรนะฮะ
ผ้ามัดย้อมสีธรรมชาติอ่าฮะ
อันนี้ใช่ไหมครับที่ใส่
ใช่ค่ะที่ใส่เนี่ยจะอาจจะดูเลอะๆหน่อยเพราะว่าเราไปหาลูกจากด้วย
ครับ
ใช่ก็คือผ้ามัดย้อมเนี่ยสีอ่ะมันได้จากธรรมชาติรอบตัวเลยฉะนั้นบางกะเจ้าเนี่ยเป็นจุดเด่นมากก็คือไม่ว่าจะหยิบจับต้นอะไรมาทำเนี่ยก็ได้หมดเลย
อืม ทำยากไหมครับ
ไม่ยากค่ะ
อืม
เราจะสอนให้เข้าใจง่ายที่สุด
อายุเยอะขนาดนี้เรียนรู้ยากไหมฮะ
โอ้ยสบาย <laughs> เดี๋ยวให้น้ำหนึ่งสอนยังได้เลย
โอ้ดีครับให้เด็กสอนซะหน่อยฮะนี่
อืม <laughs>
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน เพราะความสุขคือทุกอย่างเมืองไทยประกันชีวิต เครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวิน เราจะสู้ไปด้วยกัน ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน ห้างแว่นท็อปเจริญ ผู้เชี่ยวชาญด้านสายตากว่า เจ็ดสิบ ปี
ที่เห็นนี้ก็คือเอ่อผลิตภัณฑ์ของบ้านเราค่ะ ลูกจากผ้ามัดย้อมสีธรรมชาติ สีโทนลูกจากเนี่ยจะมีหลายเฉดสีมากเพราะว่าเราสามารถมีเทคนิคในการทำให้มันออกสีต่างกันได้
อืม โหแสดงว่าใช้หลายชนิดในการทำแต่ว่าจุดเด่นของเราคือใช้ลูกจากคือสีนี้ก็จะสวยนะครับ
ลูกจาก ใช่
โอ้โห
นี่ลูกจากจะให้ได้สีทองก็เฉเอ่อลูกจากเฉดหนึ่ง
ครับ
ลูกจากให้สีอมแดงก็อีกเฉดหนึ่งถ้าลูก
อืม นี่อยู่ที่เรา
ลูกใช่ขึ้นอยู่ที่เราทำ
ทำ อยากรู้เหมือนกันครับว่าสีมาจากอะไรนี่นี่คือผู้ผลิตใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ โอ้ทุกอย่างเลยเนี่ย
<laughs>
เจ้าของแบรนด์ตัวจริง <laughs> ทำทุกสิ่ง
ถามนิดนึงครับนับหนึ่ง ว่าจริงๆผ้าที่ออกมาเป็นสีอย่างเงี้ยใช้ส่วนไหนของต้นจากในการมาย้อมครับ
ถ้าเป็นลูกแบบนี้เนี่ย เราจะเอาไปผ่า เอาไปผ่า
ครับ
เอาเนื้อออกเอาเนื้อไปทำลอยแก้ว
ครับ
หรือว่าถ้าแก่ไปก็ไปทำแกงมัสมั่นลูกจาก
อืม
อ่อนไปไปทำทาร์ตลูกจาก
แม่อธิบายย้อมผ้านี่หิวเลยนะฮะ
เสร็จแล้วเอาเปลือกเนี่ยไปทุบ พอทุบเสร็จแล้วให้เอาไปแช่น้ำหนึ่งชั่วโมง
ครับ
เสร็จแล้วต้มต่ออีกหนึ่งชั่วโมง
อืม
วันนี้เราจะย้อมหมวกให้ลูกค้าอ่ะให้น้ำหนึ่ง
อ๋อ โอ้นับหนึ่งทำเองหรือเปล่าพวกนี้ฮะ
แต่
ยากไหม
ไม่
จริงป่ะฮะ
จริง
โอ้ทำเป็นมากี่ปีแล้วเนี่ย
ก็ ตั้งแต่แม่เริ่มทำ
นี่ ที่ใส่นี่ก็ ฝีมือจากลูกจาก
ใช่ค่ะ
อ๋อเอ๊ะเอาขึ้นมาให้ดูหน่อยสิ ได้ไหมไม่ได้ <laughs> การทำผ้ามัดย้อมจากลูกจากเนี่ยครับ วิชานี้ให้อะไรกับลูกครับ
จริงๆมันเป็นประสบการณ์ผ่านการลงมือทำ เขาจะเรียนรู้ว่าในธรรมชาติเนี่ยมันมีสีซ่อนอยู่ในแบบไหน แล้วเราจะเอาสีเนี่ยเอามาระบายก็อย่างหนึ่งเอามาย้อมก็อย่างหนึ่ง
อืม ครับ
มันมีเอ่อเขาเรียกเราเรียนรู้เรื่องการใช้ประโยชน์จากสิ่งแวดล้อมรอบตัว
กลายเป็นไม่ได้เรียนจากห้องเรียนแต่เรียนจากการทำจริง
ไม่ได้เรียนจากห้องเรียน ใช่
เออวิชาอย่างนี้ดีนะครับรู้แล้วรู้เลย
รู้แล้วรู้เลย
ไม่น่าเชื่อนะครับคุณนุชว่าสิ่งที่เราไปค้นคว้าหาความรู้เพื่อจะมาสอนให้กับลูกแต่กลับกลายมาเป็นอาชีพประจำของครอบครัวเราได้เนี่ยฮะ
อาชีพการทำผ้ามัดย้อมเนี่ยมันก็ มาโดยลำดับโดยบังเอิญก็คือมันเริ่มจากกิจกรรมที่เราเอ่อสอนลูกเนี่ยทำผ้ามัดย้อม
ครับ
แล้วพอขายได้มันก็มาสืบทอดกันมาเรื่อยๆนุชก็เลยมองว่าอ๋อถ้าอย่างเงี้ยอนาคตข้างหน้าเนี่ยไม่ว่าลูกเนี่ยเอ่อโตขึ้นไปเนี่ยจะเอ่อสมมุติว่าทำอาชีพนี้อยู่ แต่พอมาถึงวันหนึ่งณจุดหนึ่งเขาต้องปรับตัวเขาต้องยืดหยุ่นการเรียนรู้น่ะมันต้องเรียนรู้ตลอดชีวิต เขาจะสามารถสร้างอาชีพใหม่เมื่อไหร่ก็ได้ แล้วอาชีพใหม่ๆเนี่ยมันเกิดขึ้นตลอดเวลาฉะนั้นการเรียนรู้ตลอดชีวิตจึงสำคัญ
ครับ
เพียงแค่เอาเอากระบวนการเรียนรู้แบบนี้เอาไปใช้ต่อในอนาคต
อืม อืม มันคือวิธีการเรียนรู้มากกว่าที่สำคัญจะเรียนรู้อะไรแค่นั้นแหละแต่มันปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
ใช่ ใช่ถูกต้อง
การเรียนแบบโฮมสคูลนี้ทำให้ เพื่อนของน้องครับที่เป็นวัยเดียวกันนี่เขาเขามีไหมครับ
มีค่ะมีเยอะมากเขาไม่ได้มีแค่เพื่อนวัยเดียวกันนะเพราะเพื่อนโฮมสคูลเนี่ยเวลาเรามาจอยกันเนี่ยจะมีเพื่อนต่างวัยด้วยมีพี่มีน้องตอนแรกที่นุชทำอ่ะก่อนจะมาเป็นลูกจากผ้ามัดย้อมเนี่ยนุชทำกิจกรรมบ้านเด็กลุยสวนบางกะเจ้ามาก่อน
อืม ครับ กิจกรรมเราทำขึ้นมาเองอะนะฮะครับ
ใช่ตอนนั้นน้ำหนึ่งอายุประมาณสักสี่ขวบอะค่ะ
อืม
เราก็มีความรู้สึกว่าเราจะอยากหาเพื่อนมาเล่นกับลูกใช่ไหมอ่ามาเล่นในบางกะเจ้าเนี่ยแหละแล้วก็ออกแบบกิจกรรมแล้วก็ชวนเด็กๆมากิจกรรมหลักๆที่เราทำเนี่ยต้องมีทุกครั้งก็คือทำผ้ามัดย้อมพอตอนท้ายเอาบ้านนั้นทำน้ำตาลมะพร้าวบ้านนี้ทำยาหม่องยาดมจากเดิมที่เราสอนเองคนเดียวสอนเด็กๆทำผ้ามัดย้อมเราก็อ่ะพาไปเรียนรู้บ้านนั้นพาไปเรียนรู้บ้านนี้ก็เลยกลายเป็นเครือข่ายตอนที่เราไปไปเชื่อมโยงกับชาวบ้านเนี่ยเราก็รู้ว่าอ๋อบ้านนั้นเขาทำอันนี้อร่อยบ้านนี้เขาทำอันนี้อร่อยแล้วมันมาอยู่ช่วงหนึ่งตรงที่ช่วงโควิดโควิดไม่มีใครมาเลยเราก็เลย
อ่าฮะครับ อืม ฮะ ครับ
ปิ๊งไอเดียเกิดเป็นสำรับบางกะเจ้าบายโบราณเรียกชื่อขึ้นมาเราก็เอาเพจอันนี้ขึ้นมาใช้โดยการ
อืม อืม
ชวนชาวบ้านที่เดิมเขาขายของในตลาดน้ำใช่ไหมเขาก็มีลูกค้าของเขาอยู่แล้วแหละรู้ว่าเขาทำอร่อยแต่ว่าตอนนี้มันขายใครไม่ได้ตลาดน้ำก็ปิดปิดหลายเดือนมากเลยนุชก็บอกว่าเอาอย่างนี้เดี๋ยวนุชขายในเพจเนี่ยแหละก็ลงโฆษณาให้ว่าสัปดาห์นี้มีอาหารเมนูอะไรบ้างทำ
อืม ครับ อืม
โฆษณาในเพจให้เสร็จสรรพเขาสั่งอะไรบ้างเราก็มาเนตกล่องนั้นบ้านนี้กล่องนี้บ้านนั้นรวมเป็นหนึ่งถุงของคนนี้ขึ้นรถ
ครับ
ทำอย่างนี้อยู่ในช่วงโควิดก็ขายดีมากช่วงนั้นพอหมดโควิดไปทุกคนกลับไปขายของในตลาดน้ำเราก็เลย
อืม
จับจุดนี้ขึ้นมาว่าเออเราเอา โครงมันไว้เราก็เลยไปจดเป็นวิสาหกิจแปรรูปอาหารโบราณเรียกชื่อ
ครับ มีวิธีบริหารจัดการยังไงครับ
เราก็ใช้วิธีการประชุมกันนะคะที่นี่เราก็เน้นพูดคุยแล้วก็ค่อยๆประชุมเชื่อมโยงแล้วก็เริ่มแบ่งหน้าที่กัน
ครับ ครับ
จดเป็นวิสาหกิจชุมชนสินค้าบางกะเจ้าเนี่ยจะไม่ได้อยู่แค่ในตลาดน้ำบางน้ำผึ้งและในบางกะเจ้าเท่านั้นฉะนั้นตอนนี้จะอยู่ในตลาดจริงใจที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะใครๆที่อยากจะสนับสนุนบางกะเจ้าก็ไปได้ที่นั่น
ครับ ในเรื่องของลูกในเรื่องของอาชีพที่เราทำตอบโจทย์ชีวิตของเราไหมครับในการที่เรากลับมาอยู่ที่บางกะเจ้าเนี่ยฮะ
ตอนแรกไม่คิดว่าจะมาได้ถึงจุดนี้เลยนะ เราก็คิดว่าเราทำเพียงแค่เลี้ยงลูกทำไปทำมาเราก็
อืม
รู้สึกว่าเราช่วยเหลือชุมชนได้อะเราได้ทำให้แบบชุมชนอะได้ ได้ก้าวไปอีกจุดหนึ่งไปด้วยกันไอ้เรื่องไม่ว่าจะเรื่องทำสินค้าพรีเมียมอะไรต่างๆน่ะมันเป็นการฝึกฝึกให้เราอะดิวจากที่เราดิวกับโรงงานกลายเป็นว่าตอนนี้เรามาดิวกับชาวบ้านเราเอาองค์ความรู้ตรงนั้นมาใช้กับตรงนี้มันทำให้ทุกอย่างอะมันกลายเป็นยกระดับมาตรฐานขึ้นอย่างนั้นแหละค่ะ
อืม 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 อืม
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน โก๋แก่มันทุกเม็ด ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน สายการบินแอร์เอเชีย ใครๆก็บินได้
โอ้โห
มาแล้วค่ะอาหารจากโบราณเรียกชื่อค่ะ
วันนี้เมนูเต็มไปหมดเลยนะฮะ
อือหืออาหารเอ่อจะว่าพื้นถิ่นก็ได้ชาววังก็ได้ค่ะอันนี้เขาเรียกว่าปลาแห้งแตงโม
ครับ อ๋ออ๋อแตงโมนี่ที่มาแห้ง
อืม ใช่ค่ะเนี่ยปลาช่อนแท้ๆคือที่เนี่ยปลาช่อนเยอะนุ้ก็เลยเห็นเมนูเนี้ยมาตั้งแต่เด็กแล้วอันนี้เมนูแรกเริ่มเดิมทีเลยนะคะ
ครับ ครับ อืม อื
ส่วนอันนี้เรียกว่าม้าห่ออันใช่
ม มาเหาะคืออะไรบ้างอะฮะ
ม้าห่อเนี่ยมันจะมีหม
มันูจะเป็นหมูผัดกับกุ้งแล้วก็
อือหือ
อืม
หอมเจียว
ครับ
อ่าฮะ
ถ้ากินเปล่าๆมันเค็มมาก
อืม อ๋อ
ไม่เค็มนะ
แล้วนี่อะไรหน้าตาเหมือน
อันนี้มัสมั่นลูกจาก
แปลกๆฮะ
อันนี้เป็น signature ของบางน้ำผึ้งสองอย่างเนี่ยค่ะมาจากนวัดวิถีบางน้ำผึ้ง
อ๋อ
เนื่องจากว่าลูกจากเนี่ยเนื้อแก่ๆเนี่ยเขาจะไม่ทำลอยแก้ว
อืม
เนี่ยส่วนเนื้ออ่อนๆเราจะไปทำเป็นลอยแก้ว คือลูกจากลอยแก้วในน้ำตาลสด
อ๋อครับ
น้ำตาลสดจากต้นจากด้วยนะคะ
อ๋อแล้วขวดนี้ครับเห็นสีใส
อันนี้เป็นใบเตย อัญชันใบเตยอือหือส่วนอันนี้พี่ลังกาสาที่เมื่อเช้าเห็นที่หมู่บ้านหิ่งห้อยค่ะ เม็ดเจ้าเนี่ยเราจะมาแปรรูปเป็นน้ำเป็นเครื่องดื่มต่างๆเป็นเป็น
ๆอ๋อ มันเป็นพืชเป็นผักหรือเป็นอะไรฮะ
มันเป็นเบอร์รี่ชนิดหนึ่ง ซึ่งมีมากมาตั้งแต่สมัยโบราณ
อืม
มันเป็นได้สามอย่าง
อือฮึ
เป็นพืช เป็นผัก เป็นไม้ออกผล
สมุนไพรก็ได้อือฮึ
อืม
เป็นสมุน
มันมีสรรพคุณไหมครับ
มีค่ะ เขาจะบำรุงโลหิตอ่ะลองชิมดูก่อนนะคะ
อันนี้ชิมได้ใช่ไหมครับ
ชิมได้ค่ะคุณ
ทั้งหมดนี้ชิมได้ครับ
ชิมได้หมดเลยค่ะ
นึกว่าโชว์อย่างเดียว
<laughs> มาให้ทานเอามาให้ทานเลย
<laughs> เออ
นี่เดี๋ยวนี้เป็นไงคะ
โอ้ อร่อยครับ
นี่ปลาทูต้มเค็มเนี่ยค่ะ
โอ้
อยู่คู่กับตลาดน้ำบางน้ำผึ้งมาตั้งแต่เปิดเลย
โห
สามสิบ กว่าปีนะคะอันนี้เนี่ยค่ะ
อือหือ
จะผ่านการต้มด้วยเตาถ่านนะคะสองวัน
ครับ
อือหือก่อนจะขาย ฉะนั้นก้างเกิ้งจะนิ่มเลย
ผมลองชิมได้ไหม
ได้เลยค่ะ ชิมได้เลยค่ะ
ได้ทุกอย่างครับ
อืม โอ้โหไม่ต้องห่วงชิมทุกอย่างแน่นอน <laughs> พี่นุชครับเท่าที่สังเกตเมนูต่างๆนี้มักจะใช้วัตถุดิบที่มาจากต้นจากรวมถึงต้นพิลังกาสาทำไมถึงเลือกวัตถุดิบจากพืชสองชนิดนี้
พืชสองชนิดนี้เนี่ยมันมีความ คุ้นเคย
ฮะ
ต่างกันต้นจากเนี่ยนุ่นเห็นมาตั้งแต่เด็กๆเลยบ้านนุ่นอยู่ริมแม่น้ำแล้วก็จะมีต้นจากนุ่นชินกับการที่แบบว่าญาติเอาลูกจากมาให้กินแล้วมันเป็นความประทับใจในวัยเด็กเขาว่ามีความสำคัญกับระบบนิเวศของเราอย่างหนึ่งคือเขาเป็นตัวเหมือนป้องกันตลิ่งอะค่ะส่วนในเจ้าต้นพิลังกาสาเนี่ยมันเป็นต้นไม้ที่มาทีหลังก็จริงแต่ว่าเขาอยู่ที่นี่มาตั้งนานแต่ไม่มีใครรู้จักเขาเขาก็อยู่ของเขาเงียบๆแต่ตอนนี้เนี่ยเนื่องจากว่าน้ำเค็มเนี่ยลุกเยอะน้ำมันก็กร่อยปลูกอะไรมันไม่ค่อยได้ถ้าตัวพิลังกาสาเนี่ยเขาอยู่ได้เขาทนมากแล้วก็ออกลูกได้ฉะนั้นไม่ว่าต่อให้น้ำเปลี่ยนไปจนเป็นหนึ่งน้ำเค็มเขาก็ยังอยู่ได้แล้วฉะนั้นถ้าเกิดว่าชาวบ้านที่ยังทำเกษตรอยู่อะนะมีไอ้เจ้าพิลังกาสาเป็นพืชเศรษฐกิจอะเขาคิดว่าคนจะอยู่ต่อได้
ครับ อืมครับ อืม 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 อืมก็กลายเป็นเหมือนพืชสองชนิดนี้อยู่คู่กับพื้นที่ตรงนี้เลยนะ
ใช่
ก็หยิบมาใช้ให้เป็นประโยชน์มากที่สุด
ใช่ไม่ว่าสภาพแวดล้อมจะเปลี่ยนไปยังไงต้นสองตัวเนี่ยจะอยู่
ครับในฐานะของแม่ครับมีความหวังหรือคาดหวังยังไงบ้างในการส่งต่อให้กับลูกซึ่งเป็นทายาทของบางกะเจ้ายังไงบ้างครับ
เขาเนี่ย นุชเหมือนเหน็บไปข้างเอวตลอดเวลาเวลาจะไปไหนนุชพยายามให้เขาเนี่ยซึมซับเอ่อแล้วก็เขาเรียกว่ามีมีความทรงจำดีๆเกี่ยวกับไอ้สิ่งที่มันเป็นในพื้นที่อย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องต้นจากไม่ว่าจะเป็นอาหารพื้นถิ่นวิถีชุมชนต่างๆเนี่ยค่ะให้มันเป็น
อืม
memory ดีๆในวัยเด็กพอโตขึ้นเนี่ยต่อให้เขาเนี่ยไปทำงานที่ไหนไกลๆอ่ะสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นแม่เหล็กดึงเขากลับมาที่นี่
และในฐานะที่พี่นุชเองก็เขาได้เกิดที่นี่
อือฮึ
แล้วก็ทำงานเพื่อชุมชนบางกะเจ้ามาโดยตลอดอยากเห็นอนาคตของชุมชนบางกะเจ้านั้นเป็นยังไงฮะ
นุชอยากเห็นสีเขียว เหมือนเดิมเนี่ยที่มันยังอยู่คือคนเราไม่ได้ปฏิเสธความเจริญนะแต่เราอยากให้มันยังมีแบบความน่ารักยังมีชาวบ้านที่เขายังยังอยู่ที่นี่ไม่ถูกแบบ เหมือนแบบ เบียดไปจนติดขอบไม่มีอยู่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอยากให้เขาเนี่ยอยู่กับพื้นที่ได้อย่างยั่งยืนมีงานไม่ต้องเดินทางไปที่ไหนไกลๆครอบครัวก็จะอบอุ่นฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีงานอะไรที่มันสร้าง รายได้ที่อยู่ในนี้แล้วเขาก็สามารถรักษาพื้นที่สีเขียวไปได้ด้วยในเวลาเดียวกันเราก็รู้สึกว่าเราก็เริ่มเหมือนขับเคลื่อนได้นิดๆแหละ
อืม ครับ
เราก็เริ่มรู้สึกว่าเราเป็นเฟืองตัวเล็กๆเราไม่ได้ทำงานเป็น เจ้าหน้าที่รัฐหรือไม่ได้มีตำแหน่งอะไรเราทำในแบบที่ที่เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งอยากให้ลูกมีชุมชนที่ดีเพราะว่าลูกเราอ่ะจะโตมาในชุมชนนี้แล้วเราไม่ได้เราไม่สามารถเลี้ยงลูกคนเดียวได้คนที่จะเลี้ยงลูกอ่ะคือคนทั้งชุมชน
อืม
นับหนึ่งเดินไปที่ไหนทุกวันนี้ใครๆก็รู้จักนับหนึ่ง
อืม
นั่นแหละคือสิ่งที่เราอยากให้เป็นสิ่งนั้นเราไม่ได้ให้เขาโตมาเป็นนักการเมืองท้องถิ่นนะแต่ให้ความรู้สึกว่าใครๆเห็นใครๆก็รักใครๆเห็นก็เห็นเอ็นดูจะขอความร่วมมืออะไรก็ทำได้ฉะนั้นการที่จะรักษาพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ของบางกะเจ้าไว้เนี่ยทำคนเดียวไม่ได้มันเหนื่อย
ครับ อืม อืมคุณนุชเองอ่ะใช้อะไรเป็นแรงบันดาลใจในการทำงานจนถึงทุกวันเนี้ย
ที่ปากทางเข้า เราจะมีเราจะต้องผ่านอนุสาวรีย์ของรัชกาลที่เก้าทุกวันจะเข้าจะออกก็ต้องยกมือสวัสดีค่ะขอพรค่ะขอให้ลูกเข้มแข็งเพราะว่าเราคิดว่าเราอะเหนื่อยเหนื่อยก็เหนื่อยแค่เนี้ยแต่ท่านทำมาตั้งกี่ปีอะเจ็ดสิบปี
ครับ
เหนื่อยกว่าไม่รู้กี่เท่าแต่ท่านก็ทำทำทำเหมือนคนว่ายน้ำในมหาสมุทรอย่างมหาชนก
อือฮึ ครับ
ว่ายไปเหอะ วันหนึ่งมันต้องมีคนเห็นแรกๆเราก็เหมือนเราว่ายอยู่เหมือนไม่มีใครเห็นเหมือนคนก็แบบหมั่นไส้อะไรเงี้ย
อืม
มันมีกระแสเข้ามาเข้าหูเราตลอดแหละว่าแบบคนเขาหมั่นไส้อะไรเงี้ย
ทำไงอะครับ ความรู้สึกนั้นมามันกระทบทำให้เราบางทีอยากจะหยุดเหมือนกัน
อืม
ทำไงอะครับ
ที่บ้านสอนว่าช่างมัน
อืม
ช่างมันคำเดียวผู้ใหญ่สอนไว้กระทบใครทำให้ใครไม่พอใจเราก็ขอโทษแต่ว่าเอ่อเขาไม่มาพูดกับเราตรงๆเราก็โอเคเราไม่ได้ยินเราก็ไม่เป็นทุกข์อือฮึ
อืม ครับ อืม ก็มีท่านเนาะที่ทำให้เราเป็นแรงบันดาลใจและกำลังใจเหรอครับ
อือฮึ กำลังใจก็มาจากลูกเนี่ยแหละ
อืม
อือฮึเรามีความรู้สึกว่าแต่ก่อนเราไม่เคยอยากมีลูกนะแต่พอมีลูกแล้วอ่ะเราก็ไม่อยากเห็นแบบว่าโหโลกร้อนขึ้นทุกวันเราอ่ะอีกไม่กี่ปีก็ตายแต่เขายังเหลือเวลาอีกตั้งเยอะแล้วถ้าโลกมันแย่ไปกว่านี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเขาจะอยู่ยังไงสิ่งที่เราสอนสิ่งที่เราช่วยกันทำเนี่ยก็เพื่อเขาฉะนั้นเขาก็ต้องรับลูกต่อด้วยถ้าเขาไม่รับลูกต่อแม่ก็ช่วยอะไรไม่ได้
จะเดินตามแนวทางที่พ่อทำ จะจดจำทุกคำที่พ่อให้
ถึงแม้ความเจริญของเมืองกรุงที่ลุกคืบเข้ามาจะส่งผลกระทบต่อชุมชนบางกะเจ้า แต่วันนี้ครับคุณนุชนภาพรคงมั่นก็ยังคงพยายามปลูกฝังความรักถิ่นให้กับลูกชาย แล้วก็ต่อยอดของดีประจำถิ่นให้เกิดมูลค่าแก่ชุมชนทั้งทางตรงและทางอ้อม ถึงแม้ในวันข้างหน้าจะเป็นอย่างที่เธอคาดหวังไว้หรือไม่ แต่วันนี้ครับทางรายการก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเธอครับ และกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆอย่างนี้ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
จะทำงานจนสุดใจ เหมือนพ่อทำไม่เคยบ่น
เรารู้สึกว่าเมื่อตอนเด็กๆอ่ะเราโตมาจากโรงเรียนวัดเนาะตอนนั้นหลวงพ่อให้ทุนนุชเรียนฟรีมาตลอดหกปีเลยนะฉะนั้นนุชก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้ฉันได้กลับมาใช้ทุนหลวงพ่อแล้วประมาณเราได้ทำให้แบบชุมชนอ่ะได้ก้าวไปอีกจุดหนึ่งไปด้วยกันเราก็อยากให้สิ่งแวดล้อมดีๆมันยังคงอยู่เราอยากให้สิ่งที่มันยังสวยงามเหมือนตอนที่เราเป็นเด็กมันยังอยู่อยู่บ้างก็ยังดี